สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับวันนี้ผมมาอยู่ที่ดีวารีรีสอร์ทนะครับก็เดี๋ยวเรามี plan กันนะครับว่าวันนี้เราจะไป เที่ยว Terminal 21 นะครับแล้วก็ไป ร้านอาหารนะที่อยู่ริม หน้าผาของพัทยานะครับวันนี้เราจะมาแบ่งปัน3เทคนิคในการเพิ่มพลังกล้ามเนื้อนะเพิ่มพลังสมองแล้วก็ทำให้เราเนี่ย ไปเที่ยวนะครับไปออกกำลังกายไปวิ่งไปปั่นจักรยานทางไกลนะครับหรือแม้แต่วิ่งมาราธอนก็ตามทำไงไม่ให้เหนื่อยนะครับก็ เทคนิคสำคัญนะที่ผมใช้คือเราก็ต้องเทคนิคที่1คือเราต้อง มีอาหารที่มีพลังงานค่อนข้าง สูงนิดนึงนะครับ มีพลังงานค่อนข้างสูงนะครับบางคนบอกว่าเอ๊ะกินพลังงานสูงอ้วนไหมจริงก็ไม่อ้วนนะครับเพราะว่าเรากินมื้อเช้า เพราะว่าผม รู้แล้วว่าวันนี้เราต้องมีแผนนะว่าเราจะต้องไป เที่ยวนะครับแล้วเราต้องเดินเยอะดังนั้นเราต้องเตรียมพลังไว้ครับถ้าเราลดความอ้วนแล้วมื้อเช้าเรากินน้อยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเราจะหมดแรงเลยเราจะทำอะไรไม่ค่อยได้นะครับโดยเฉพาะคนที่วิ่งมาราธอนถ้าอยากจะลดความอ้วนด้วยหรือคนที่ปั่นจักรยานทางไกลอยากจะลดความอ้วนด้วยเนี่ยต้องรู้จักการกินมื้อเช้านะครับเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างให้ดูว่าเอ๊ะการกินมื้อเช้าเนี่ยที่บอกกินเยอะๆเนี่ยมีเทคนิคเพิ่มเติมต้องทำยังไงเพิ่มเติมครับก็คือเราต้องรู้จักการจัดลำดับนะครับแล้วก็การ กินช้าลงก็คือเคี้ยวนานขึ้นนั่นเองนะครับสรุปวันนี้เราจะแนะนำ3เทคนิคด้วยกันนะครับก็คือ อย่างแรกคือต้องกินอาหารพลังงานสูงนะครับอาหารพลังงานสูงมีเยอะมากเลยเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างอย่างเช่นนะครับเนี่ยผมกินนะครับ มีไข่ดาวนะครับมีแพนเค้กด้วยนะครับมีวอฟเฟิลพวกนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ มีข้าวผัดนะครับข้าวผัดมีผัดผักนะครับมีมักกะโรนีนะครับมี มองเห็นไหมครับปึ๊บมี fruit salad นะครับ แล้วก็มีธัญพืชนะครับนี่แล้วก็มีขนมปังด้วยนะครับงั้นสังเกตเห็นไหมครับว่าจริงๆผมก็กินอาหารเหมือนคนปกตินะครับ อาหารก็ไม่ได้แตกต่างจากคนปกติอะไรนะครับแต่ทำไมถึงผอมลงเพราะว่าเรารู้ว่ามื้อเช้าเนี่ยเป็นมื้อที่เราต้องใช้พลังงานเยอะวันนี้เราจะไปเที่ยวเราก็จัดเต็มเลยครับวันนี้ก็มีผมก็มีไข่ดาว2ฟองนะครับคุณมนทนาบอกว่าเพิ่งทานไข่ต้มไป2ฟองใช่ครับไข่ต้มก็ได้ไข่ทอดก็ได้ไข่อะไรก็ได้นะครับไม่ได้ซีเรียสอะไรเพราะว่ามื้อเช้าอย่างราชาอยู่แล้วนะครับ แล้วลำดับการกินของผมนะผมก็จะกินของที่มันย่อยง่ายก่อนนะครับซึ่งเดี๋ยวผมจะพูดรายละเอียด ลึกๆนะครับอยู่ในมินิคอร์สที่ชื่อว่า Food for Runner นะครับก็จะพูดรายละเอียดค่อนข้างลึกเลยมองเห็นภาพแล้วว่าทำไมต้องกินอันนี้ก่อนอันนั้นก่อนแล้วทำไมต้องกินอันนี้ที่หลังนะครับ โดยที่เนี่ยอาหารทั้งกองเนี่ยผมจะค่อยๆใช้เทคนิคที่3นะครับ ก็คือผมจะค่อยๆกินไปเรื่อยๆนะครับไม่ต้องรีบนะไม่ต้องรีบยัดอะไรแล้วก็ตั้งเวลาไว้ผมก็ตั้งเวลาไว้เนี่ย ลงมาก่อนแฟนนะก็ ตั้งเวลาว่าจะกินสักชั่วโมงหนึ่งนะครับค่อยๆกินพอค่อยๆกินเสร็จปุ๊บเราก็จะสามารถ ค่อยๆย่อยอาหารช้าๆนะครับแล้วทำให้อาหารเนี่ยไปเป็นพลังงานถ้าเราเป็นนักวิ่งมาราธอนหรือนักปั่นจักรยานทางไกลหรือเราไปเที่ยว backpack ที่ต่างประเทศหรือว่าอย่างผมเนี่ยจะไปเที่ยวสัก 3-4 ชั่วโมงติดต่อกันเดินตลอดเลยนะครับเราก็จะค่อยๆกินนะครับโดยที่ของที่ผมกินก่อนเลยอย่างเช่นนะครับผมจะกินนี้ก่อนหมดแหละนะครับจะกินชากับน้ำส้มไปก่อนนะเป็นของที่เข้าไปปุ๊บมันย่อยง่ายนะครับแล้วที่เหลือเราก็ค่อยๆกินตามไปถ้าเรากินแบบนี้ได้เนี่ย เราก็จะสามารถ ค่อยๆย่อยพลังงานแล้วเอาพลังงานไปใช้ได้อย่างมีคุณภาพนะครับไม่ตกค้างในร่างกายอะไรแล้วก็ไม่ทำให้ท้องผูกท้องอืดลืมบอกไปนะครับว่าเทคนิคนี้เนี่ยช่วยให้เราสามารถ กินแล้วช่วยให้ระบบขับถ่ายดีขึ้นบางคนอาจจะสังเกตเอ๊ะทำไมกินอะไรนิดหน่อยแล้วพุงป่องกินแล้วกินอะไรนิดหน่อยแล้วรู้สึกเหมือนท้องอืดนะครับอันนั้นเป็นจากการที่เรายังอาจจะยังไม่รู้จัก food combination นะครับผมก็เลยคิดว่าเรารวมพวก food combination นะครับเกี่ยวกับการกินอาหารต่างๆไม่ให้ท้องอืดเกี่ยวกับการกินอาหารที่เพิ่มพลังงานสำหรับคนที่ออกกำลังกายหรือคนที่ไปเที่ยวแบบผมเนี่ยไว้ในคอร์สที่ชื่อว่า Mini Course Food for Runner ไปเลยครับมันก็น่าจะดีนะครับคุณกฤชพันธ์ถามว่าควรกินไข่วันละกี่ฟองจริงๆแล้วต้องดูโรคประจำตัวครับถ้าเป็นเบาหวานหรือเป็นไขมันในเลือดสูงให้กินไข่แดง1ฟองส่วนไข่ขาววันละ 4-8 ฟองได้เลยครับเป็นพื้นฐานอยู่แล้วนะครับ คุณเคโกะบอกว่าหวังว่าจะได้เจอคุณหมอที่ญี่ปุ่น วันที่2 3 4 5 6ก็คือ2 ถึง 6 พฤษภาคมนะครับเดี๋ยวผมจะไปโอซาก้าไม่รู้จะเจอคุณเคโกะหรือเปล่านะครับหวังว่าจะเจอเพื่อนๆนะเพราะว่ามีเพื่อนๆนะมีแฟนคลับอยู่ที่ญี่ปุ่นหลายคนเลยเราอาจจะได้เจอกันนะครับวันที่2 ถึง 6นะครับพฤษภาคมนี้เดี๋ยวผมไปโอซาก้าแล้วก็เดี๋ยวจะไปไลฟ์นะครับเทคนิคดีๆนะครับสำหรับการลดความอ้วนและดูแลสุขภาพเนี่ยมาจากที่ญี่ปุ่นด้วยนะครับ คุณมนทนาบอกว่าเคยไปญี่ปุ่นนะกินแต่ราเมงก็ไม่อ้วนเพราะว่าเดินทั้งวันถูกต้องครับจริงๆถ้าเรารู้จักการ manage พลังงานนะครับเราสามารถกินอิ่มทุกวันได้ครับเพียงแต่ว่าอย่างวันนี้ผมมีแพนเค้ก นี่ ทำไมผมจะกินแพนเค้กเพราะว่าผมเรียงไว้แล้วว่าอาหารที่เป็นแป้งพวกนี้ถ้าเราเดินเยอะนะครับวันนี้ผมเดินสัก3ชั่วโมงติดกันได้เราก็อาจจะต้องกินสักนิดนึงเพราะว่าไม่งั้นพลังงานไม่พอใช้เนี่ยเราเดินแล้วเราจะเหนื่อยพอเหนื่อยแล้วเราจะไม่ค่อยสนุกนะครับสวัสดีคุณวนิสานะครับ ว่าคุณวนิสาบอกว่ามาเที่ยวอุดร3วันค่ะใช้เทคนิคการกินของคุณหมอที่เคยบอกไว้นะครับ ไม่รู้สึกอึดอัดแถมอิ่มอร่อยนะครับอีกถูกต้องครับดังนั้นถ้าเรากินอย่างถูกต้องนะครับเช้ากลางวันเย็นไม่ต้องกลัวครับไม่ต้องกลัวอ้วนนะครับกินไปเลยครับเพียงแต่ว่าเรารู้ก่อนว่ามื้อเช้าเนี่ยเราต้องกินอะไรกลางวันต้องกินอะไรเย็นต้องกินอะไรที่ทำให้เราอิ่มแล้วก็ไม่ทำให้เราอ้วนขึ้นนะครับผม โอเคนะครับคลิปนี้ก็เหมือนเดิมนะครับแชร์ได้นะครับสำหรับเพื่อนๆที่กำลังเที่ยวอยู่ก็น่าจะมีประโยชน์นะครับถ้าเรากินแบบนี้ได้นะเราจะได้ไม่กลับไปโอ้ เครียดจังเลยทำไมถึงแบบว่า มาเที่ยวแล้วก็ตะบะแตกเนี่ยไม่ต้องกลัวครับเราไม่ต้องตะบะแตกครับเราตั้งใจกินฟังผมชัดๆนะครับเราไม่ต้องตะบะแตกครับเราตั้งใจกินเลยเนี่ยดูเช้านี้นะครับถ้าใครเพิ่งเข้ามาดูเช้านี้ผมกินนะครับ กินไข่ดาว2นะครับเพียบเลยนะครับที่ของที่กินไปแล้วคือชากับน้ำส้มนะครับ ขนมปังก็กินนะครับธัญพืชผักแถมข้าวก็กินนะครับนี่ข้าวก็กินนะครับผม นี่นะครับ ว้าวคุณเคโกะบอกว่า พี่อยู่ใกล้สนามบินนาริตะค่ะเสียดายจังเลยนะครับถ้าเกิดว่าคุณเคโกะอยู่ใกล้สนามบินเดี๋ยวผมกะว่าจะไปญี่ปุ่นอีกทีหนึ่งน่าจะเป็น ตอนต้นเดือนตุลาคมปีนี้เหมือนกันนะครับเดี๋ยวผมไป สัมมนาเกี่ยวกับ คุณหมอความงามนะครับเกี่ยวกับเทคนิคการฉีดต่างๆนะครับสำหรับความงามเดี๋ยวผมอาจจะได้เจอคุณเคโกะนะครับผมยังไงก็เราอาจจะได้เจอกันนะครับ ตุลาคมเนาะเพราะว่าผมลงนาริตะเลยแล้วก็ไปนอนตรง โตเกียวดิสนีย์แลนด์นะครับประมาณ4วันเลยนะครับไปนอน4วันเลยสัมมนา3วันแต่นอน4วันเลยนะครับเที่ยวเผื่อด้วยนะครับตอนนั้นเลย คุณมะยุรีบอกว่าอดเที่ยวเลยค่ะเกิดอุบัติเหตุรถนิดหน่อยนะครับเย็บ25เข็มก็ไม่เป็นไรนะครับคนที่อุบัติเหตุแบบนี้ก็อาจจะต้องทานอาหารที่มีโปรตีนสูงหน่อยนะครับอย่างเช่น กินปลากินหมูกินไก่ กินไข่ก็ได้นะครับถ้าเราไม่ได้เป็นคนที่เป็นแผลนูนง่ายก็กินไข่ได้นะครับ ไข่ที่บอกกินแล้วเป็นแผลนูนนี่เป็นความเชื่อโบราณเฉยๆนะครับ คุณ Apple บอกว่าเทคนิคของคุณหมอทำได้อย่างยั่งยืนแล้วไม่ทรมานตัวเองถูกต้องครับโอเคนะครับตอนนี้น่าจะได้เวลาและเห็นแฟนผมเดินมานะครับผมมาเมาส์กับเพื่อนๆซะนานนะครับเดี๋ยวต้องทานข้าวเป็นเพื่อนแฟนแล้วนะครับผมยังไงก็อย่าลืมนะครับ3เทคนิคที่ผมแนะนำวันนี้นะครับในการเพิ่มพลังก่อนไปเที่ยวแล้วไม่ทำให้เราอ้วนขึ้นนะครับสามารถใช้ประยุกต์กับคนที่เป็นนักวิ่งมาราธอนคนที่ปั่นจักรยานทางไกลนะครับ ได้ก็คือ เทคนิคเขาเรียกว่า Food Combination นะครับ ซึ่งอยู่ในคอร์ส Food for Runner นะครับสำหรับคนที่สนใจนะครับอยากลงลึกๆนะครับผมทำคลิปไว้ให้นะครับดูจบก็ไปออกกำลังกายได้แบบไม่เหนื่อยเลยนะครับสำหรับคนอยากออกกำลังกายเยอะๆนะครับ คุณ มีเพื่อนท่านหนึ่งถามว่าอาหารเสริมลดไขมันอันตรายไหมจริงๆผมว่าดูเป็นตัวๆไปนะครับบางตัวกินมากก็ มีคาเฟอีนเยอะก็ติดได้ครับแต่ส่วนใหญ่ไม่ค่อยอันตรายครับถ้าผ่านองค์การอาหารและยาแล้วนะครับดังนั้นผมแนะนำว่าให้ดูที่มันผ่านองค์การอาหารและยาเช็คให้ดีว่าไม่ใช่อย.ปลอมนะครับไม่ใช่เลของค์การอาหารและยาปลอมนะครับ คุณเคโกบอกว่าดีจังเลยเดี๋ยวรอเดือนตุลาคมนะโอเคครับเดี๋ยวเราได้มีโอกาส เจอกันนะครับเดี๋ยวผมกับแฟนไปกัน2คนเลยก็จะได้เจอแฟนผมตัวเป็นๆด้วยนะครับตอนที่ผอมแล้วนะครับตอนนี้แฟนผมก็น้ำหนักประมาณนี้58 59นะครับ คุณจันทิพย์ถามว่า เป็น MG ทำตาได้ไหม MG ต้องบอกคุณหมอเขาครับว่าถ้าเราจะทำตาเนี่ยอาจจะต้องระวังพวกยาชาหรือยาดมสลบพวกนี้ครับเพราะว่า MG เนี่ยเราต้องระวังเรื่องการใช้ยาชาหรือว่ายาที่ทำให้เราหมดแรงเนี่ยครับ โอเคนะครับสวัสดีเพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามานะครับเดี๋ยว สามารถดูย้อนหลังได้นะครับวันนี้ผมพูด3เรื่องนะครับก็คือพูดเกี่ยวกับเทคนิคการที่เราจะสามารถออกกำลังกายไปเดินเที่ยวแล้วไม่เหนื่อยแล้วก็ไม่อ้วนด้วยนะครับสำหรับนักวิ่งหรือ นักปั่นนะครับก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับก็เทคนิคคืออย่างน้อยเราต้องกินเยอะนะครับต้องกินเยอะนะต้องพลังงานพอไม่งั้นเดี๋ยวเราจะเดินหรือวิ่งปั่นจักรยานแล้วจะเหนื่อยเทคนิคที่2คือเราต้องกินตามลำดับนะครับอันไหนย่อยง่ายกินไปก่อนนะอันที่3ก็คือ กินนานๆคือเคี้ยวบ่อยๆนะครับผมเคี้ยวเยอะๆนะครับสักคำหนึ่งประมาณ 20-30 อะไรเงี้ยประมาณนี้เคี้ยวจนละเอียดนะครับโอเคขอบคุณนะครับไงเดี๋ยวเราเจอกันนะครับผมเดี๋ยวผมอาจจะไลฟ์อีกทีหนึ่งเย็นนี้สัก 2 ทุ่มหรือเปล่านะครับเดี๋ยวดูก่อนว่ากลับจากไปเที่ยวกี่โมงนะแล้วเจอกันนะครับเพื่อนๆสวัสดีครับ